สวัสดีค่ะ พบกับยายวรรณ ชาแนลอีกแล้วนะคะ มื้อนี้ยายวรรณสิพามาอัปเดตดอกมะลินะคะ มะลิที่ปลูกใส่ท่อนะคะ ช่วงนี้มันก็จะบ่ค่อยมีดอกปานใดนะคะ เพราะว่าอากาศมันเย็น ถ้าอากาศเย็นนี่ดอกมะลิมันจะให้ดอกหน่อยนะคะ นี่ เห็นนะคะ นี่ เห็นไหมคะ เดี๋ยวว่าให้เดินตรงนี้ก่อนนะคะ เบิ่งไป นี่ค่ะ ดอกมันจะประมาณนี้นะคะเนี่ย บ่ค่อยหลาย แต่นี่ถือว่ายังออกนะคะเนี่ย ยังถือว่าออกนะคะ นี่ค่ะ ดอกมัน เห็นไหมคะ มันบ่ค่อยหลายนะคะ อากาศมันเย็น ดูตรงนี้ก็ได้ค่ะ นะคะ ตอนนี้มันเป็นตอนเช้าอยู่ มันก็ยังบ่พร้อมเก็บนะคะ นี่ค่ะ แปลงมะลิ แดดส่อง <laughs> ถ่ายตอนแดดส่องนะคะเนาะ ก็เยอะอยู่นะคะ ประมาณ 100 ต้นนะคะ 100 หน่อ เห็นบ่คะ ก็จะส่วนมากก็จะเป็นเก็บดอกพุดนะคะ ดอกพุด เบิ่งนะคะ มีต้นกล้วยสวยๆ ไปไสล่ะ ไล่เลย อ้าว หมาอีเจ้าวัวตัวนั้น หมาแอด หมาแอด นี่ต้นผักเม็กนะคะ นี่ผักเม็ก ผักเม็ก บางเนี่ยค่ะ กินกับลาบก้อย กินกับก้อยปลาซิวก็แซ่บ อันนี้คือต้นพุด ต้นดอกพุดนะคะ ที่ช่วงนี้มันบ่มีดอกมะลินะคะ ก็จะเอาดอกพุดนี่แทนนะคะ เดี๋ยวจะยายวรรณสิพาไปห้อยดอกไม้นะคะ มื้อนี้ห้อยดอกไม้นะคะ อันนี้จะเปรียบเทียบให้เบิ่งนะคะ กับมะลิที่ปลูกบ่ใส่ท่อนะคะ นี่เนาะ เห็นไหมคะ มันก็ อันนี้มันดูแลยาก หญ้าหลายนะคะ มาหัด มาห้อยดอกไม้ นี่คือต้นดอกพุดนะคะ เดี๋ยวยายวรรณสิพาไปเบิ่งดอกพุดนะคะ ดอกพุดที่ นี่ค่ะ ดอกมะลิ แล้วก็ที่เป็นพุ่มใหญ่ๆ นั่นนะคะ นี่ดอกมะลิคือที่ปลูกใส่อันนี้ไว้ การดูแลรักษาก็จะดูแลรักษา ถามว่าง่ายบ่ มันก็ง่าย แต่ว่าหญ้า เฮาจะคุมวัชพืช พวกหญ้าอย่างนี้ยาก เห็นบ่คะ หญ้าจะหลาย แต่ถ้าเฮาปลูกใส่ท่อนะคะ มันก็ ในท่อต้นดอกมะลิมันขึ้นคุ้มเนาะค่ะ หญ้ามันมักแดด มันก็จะบ่ค่อยมี นี่ค่ะ ดอกพุด นี่ ช่วงนี้เฮาจะเก็บดอกพุดนะคะ ดอกพุดไปห้อยแทนมะลินะคะ เพราะว่ามันดอกมะลิมันไม่ เห็นบ่คะ มันจะเป็นดอกหน่อย เพราะเกิดจากอากาศเย็นนะคะ นี่ ต้นหนึ่งก็มีบ่จักดอก 3 ปี นี่ค่ะ มีต้นดอกพุดตำนี่ก็สามารถห้อยส่งได้เลย เพราะดอกพุดมันจะดกนะคะเนาะ เห็นบ่ ซ้ำนี่เราก็สามารถเก็บได้ค่ะ ดอกพุด มันเป็นพุ่มใหญ่นะคะ มันก็สามารถเก็บได้ใน ซัพพอร์ตเฮาได้ในระดับหนึ่งนะคะ ก็ตามฤดูกาลเนาะค่ะ คือ โอ้ ดูคะน้าค่ะ คะน้า คะน้าเหี่ยวหมดแล้ว ปลูกคะน้าเลย มันแก่เนาะ ปลูกไว้แล้วก็บ่กิน กินบ่ทัน ปลูกผักสวนครัว ปลูกแซมกันไปนะคะ นี่ มีทั้งมะละกอ มีพริก มะเขือ นี่ค่ะ พริก พริกก็เป็นหมากดกๆ แต่หัน เพราะมันเดี๋ยวน้ำเนาะ นี่ค่ะ ดอกพุด นี่ มันเฮาเก็บบ่ทันมันก็จะขาวสินะคะ คือเฮาเก็บตามเฮาสิใส่ พอเก็บไปกะเน่า เฮาก็เลยเก็บเอาเฉพาะที่เฮาจะใส่นะคะ ลงบักฮุ่ง ดกนะ ปลูกแซมไว้กับสวน มันได้รับ มันได้น้ำเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าหดดอกไม้ หดดอกไม้มาทุกมื้อทุกมื้อ ดอก มันจะเป็นโรคนะคะ แต่ว่าลองไปตามเบิ่งแล้วแซ่บค่ะ พอ นี่คือผักขะแยง ผักขะแยงนะคะ ผักขะแยง ต้นว่านหางจระเข้นี่คือผักที่กินกับลาบกับอิหยังก็ได้ เขาเอิ้นผักอิหยังบุนี่ ยายวรรณก็บ่รู้ ใครรู้จักก็บอกด้วยนะคะ อันนี้ก็ดอกไม้ปลูกผสมผสานกันค่ะ นี่ต้นสาบเสือ นี่นะคะ เว้นรอบๆ ให้เบิ่งเว้นรอบๆ นะคะ นี่ผักแพว ผักแพวไว้กินกับก้อยกุ้งก็ได้นะคะ แล้วแต่คนมักกินกับแบบว่า ซั่วไก่ หรือว่าลาบ แล้วแต่ผู้มักนะคะ นี่ปลูกไว้รอบบ้านเลยค่ะ ต้นเข็ม ฝั่งนี้ก็จะเป็นต้นทองอุไรนะคะ กำลังออกดอกเหลืองงาม เห็นไหมคะ ชวนชมกันนี่ ทองอุไรนะคะ นี่ค่ะ ต้นใบยะนาง เวลาแกงเฮาก็บ่ต้องไปเก็บยาก แต่สมัยแต่กี้เนาะค่ะ เก็บในป่าพุ้นแหล้ว มันก็ซื้อให้เจ้าบัดละ 5 บาท 10 บาท แต่ทุกมื้อนี้ก็ปลูกไว้ตามฮั้วขึ้นไปนะคะ เยอะแยะไปหมดเลย เดี๋ยววานสิพาไปห้อยดอกไม้นะคะ บัดนี้ห้อยดอกไม้ ภารกิจยายวรรณเหมือนมารับจ้างห้อยดอกไม้นะคะ นี่จ้ะ เบิ่งนะ สวนครัว ใบโหระพา โอ้ย บ่แม่นค่ะ บ่ผิด ใบกะเพรา กะเพรา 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 เยอะแยะ อันนี้คือต้นมะกรูด ไว้ใส่ต้มใส่ลาบใส่ก้อย หมาน้อยธรรมดา แล่นนำก้นนะคะนี่ บ่เซา เทื่อก็ปวดละ ดาว
ถ้าไปเตี้ยได้นี่ อันกินกาแฟก็บ่ได้นะ แน่นนะ เอิกขึ้น
นะคะนี่ เดี๋ยวเด้อ นี่โฟม อันนี้ที่เพิ่นห้อยไว้แล้ว
โอ้ย
จะให้เบิ่ง เพิ่นห้อย เป็นธุรกิจครอบครัวเล็กๆ นะ แต่ว่าสร้างรายได้ได้ดีมาก อาชีพหลักเนี่ย อาชีพรองคือทำนา อาชีพหลักคือห้อยมะลิ เพราะว่าเฮ็ดทุกมื้อ โอ้ยาย ข้อยว่าสิดึงออก บ่แม่นจนเจ้าอันนั้น ข้อยลืมเบิ่งขาเจ้า โอ้ ข้อยอันยายละกาย มาละ อีหน้าโง่เอ้ย ไปไล่อันกัดไก่พญาจิตมื้อหนึ่ง มันมานำข่อยก็มาตัด ข่อยว่าตัดอันจักแล้วมันเลีย นี่จะถ่ายให้เบิ่งเพิ่นห้อยนะคะ กิจกรรมการร้อยมาลัย จ้าผู้ใด เห็นบ่ ว่าเขาถูกผูกเห็นบ่ ต้มยำบ่ปากบ่ติงแล้วอันนี้กะทิมันฮู้จักความ หมูมันแล่นบ่เฮือนมันเหลือแต่ซุ่มสามตัวบ่รู้เรื่องรู้ราวหยังนี่ล่ะดื้อมึน ดื้ออีหลี มาแม่มาแม่ตาวัวโนเอิ้น มันบ่ย้านข้อยเดี๋ยวจะแก้พี่น้องจัดการ อันนี้คือ แนวแขวน เขาเอิ้นหยังก็แนวตากปลาตากเนื้อแห้งเนื้อแดดเดียวได้นะคะ กันแมลงวันได้ สมัยนี้จังมันเฮ็ดดีทันสมัยแต่กี้ตากใส่กระด้งเนาะยาย บ่ซั่นก็ตากใส่ไม้ไม้ตอกห้อยไว้ ยามมื้อแลงมา แมลงวันมันว่าเป็นขี้เขาเอิ้นหยังก็เฮ้อ ที่มันเป็นอันขี้ขางเอิ้นขี้ขางเนาะ
ก็เป็นขั้นคนเบิดซุมื้อแนวใส่กอกใส่กุ้ง
มีเงินซื้อบ่วะติ
แนวใส่กุ้งจังซี่ ยายนี่เราซื้อมาหลาย
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะขอจบคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องยายวันไทบ้านหนองปอด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ โอ้ยายวันบอกผิดเนาะยายวันเปลี่ยนเป็นช่องยายวันชาแนลแล้วนะคะ แต่กดเข้าเป็นยายวันไทปอก็จะเข้าไปหากันที่เก่านะคะ สวัสดีค่ะดีค่ะพบกับช่องยายวันชาแนลอีกแล้วนะคะเมื่อนี้ย้อนจะพาเบิ่ง สวนครัวข้างบ้านนะคะ นี่ค่ะปลูกไว้กิน ปลอดสารพิษนะคะนี่ก็คือสะระแหน่นะคะ นี่คือข่า หอมเปรย์หรือชีฝรั่งนะคะ นี่คือหอม ตะไคร้แล้วก็อันคือผักกาด ผักกาดหินนะคะผักกาดหินหรือผักกาดเขียวน้อย อันนี้ก็จะเป็น ผักชีฝรั่งหรือบ้านเฮาก็เอิ้นผักหอมเปรย์นะคะปลูกสมกันกับ อันนี้คือโหระพานะคะ นี่ดาวเรืองด้วย นี่ค่ะ นี่ผักหอมปีกจะสามกระถางนะคะ นี่มะเขือ ลูกมะเขือนะคะ อันนั้นคือต้นนาว นั่นคือกาดผักไว้นะคะ แล้วก็กาด นี่คือผักกาดซอย คือผักกาดหินที่กินแล้วมันขึ้นดังนะคะ คือผักบุ้ง ปลูกอย่างละเล็กละน้อยนะคะ เบิ่งบักเขือค่ะ บักเขือต้นน้อยๆ อ้นต้นเต้นอยู่ค่ะ หมากมันเห็นบ่คะ เบิ่งค่ะ นี่ก็คือแมงลักคือค่ะ คือบ้านเฮานะคะ ชีลาว ชีลาวนะคะ ใส่กระถางที่ใส่ไปแล้ว อันนี้คือชีหอม ชีหอม อันนี้ก็คือผักกาด ผักสลัดนะคะเนี่ย คือผักสลัดนะคะ นี่ผักสลัด อันนั้นก็เป็นผักกาดดอก ผักกาดขาวธรรมดานะคะ ผัก นี่คือผักแป้นนะคะ มะเขือ ค่ะ ต้นบักนาวนะคะ มะเขือหลายอีหลี ผักแป้น อันนี้คือผักแพวนะคะ ผักแพว ผักแพวไว้กินกับเมี่ยง หรือว่ากินกับใส่ก้อยกุ้งนี่แซ่บเลยค่ะ มาเบิ่งฝั่งนี้ บักเขือค่ะ ลูกมัน นี่ค่ะ เยอะมาก ไว้กินกับป่นกับลาบกับก้อยนะคะ ด้านข้างนี่ก็จะเป็นไม้ประดับต้นโมก